ผมชื่อนายแพทย์ภาคภูมิ เป็นแพทย์ประจำบ้านอายุรกรรม
บอกแล้วไงปล่อยให้ผมตาย อย่ายื้อ
นี่แหละครับ ชีวิตหมอผี เอ้ย ชีพจรของ หมอที่เห็นผีครับ ยังอยู่ใช่ไหมครับ บางทีก็แยกไม่ออกว่าผีหรือคน
ฉันว่าแกอะไปหาวิธีเลิกเห็นผีแบบจริงจังดูดีไหมวะ
หรือจะให้ผมเรียกว่า โอปป้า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 
เทวดาต้นโพศักดิ์สิทธิ์เนี่ย มีพลังมาก รูปงาม
ไม่ใช่มั้ง ใช่ ผมนั่นแหละ